สังเกตการณ์แต่ยังไม่ได้จับนะ
อุ้ย
อุ้ยอ๋อเด็ก
ตำรวจมานะครับผมเด็กกดครับผมโห
อ๋อเด็กโหเด็กแซวเฮียตกใจ
มันยิงไส้แตกโอ้โห โอเคตอนนี้รายการเรายังไม่ได้เปิดนะฮะขอบคุณ
ครับ
Toyota ก่อนต้อง
รีบ
ขอบคุณ
ขอบคุณก่อน
ขอบคุณ
ครับ Toyota
ขอบคุณ Toyota
Toyota นะคะ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โอกาสพิเศษแบบนี้ฮะ ชีวิตเรา ต้องเร้าใจ Corolla Altis S Sport
เอาคันนี้เลยกันอะ
เอ้ยเจ้าของอยู่ไหนอะ
ไม่รู้แต่ง อะไรไม่เคยเห็นขนาดนี้มาก่อนเจ้าของคันไหนวะ
แต่ที่สำคัญ Toyota อยู่ข้างหน้าแล้ว
โอ้ได้ด้วยค่ะ
โอ้โห action สุดยอด
เปิดตัวแบบว่า
อะไรจะทักเลยระวังลื่น
โอーナーですか
แหมอันนี้ลื่นก่อน
オーナーさんですかอันนี้รถของเขาเองค่ะ お名前は
そうそうそう。なるいです。
นารุอิซัง
นารุย
なるいさんです。
นารุอิซัง
ซัง
なるいさん、なるいさんです。
รถคันนี้คือ Toyota รุ่นอะไรเซริก้าเซริก้าใช่ไหม
トヨタセリカ、トヨタセリカ、
เซริกาですか
セリカ、トヨタセリカ。
รถ ปีอะไร
何年のセリカですか
49年。
49ค่ะ
1949
うん、
1949 ค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ファッション、ファッション、ファッション。
เก่ามากนี่เขาเรียกอะไรวะไอ้ที่ยื่นมาเนี่ย
ここはなんと言うん
これ、出っ歯、出っ歯。
出っ歯。
มันคืออะไรประโยชน์มันคืออะไรอ่ะ
何のために使うんですかここは
目立ちたいから。
แต่งให้มันเท่แค่นั้นแหละไม่มีความหมาย
そう、
ไม่เขาเอารูปแบบจากไหนหรือเขาคิดเอง
อะไรหรอก もう自分で考えたんですかアイディアは
そう、これはもう全部自分で考えて。
คิดเองหมดเลย
そう。
เฮ้ยแม่งโคตรเท่อะ
ครับ ก็เป็นการแต่งรถตามรสนิยมของตัวเองค่ะ
บอกเขาว่ารสนิยมเขาสุดตีนมากเอ้ยสุดยอดมากโทษที
もうご趣味はすごいです
แต่ง
ありがとうございます。
ขอบคุณมากครับ
ได้ไงวะ ไม่แล้วมันเคยไปชนลูกระนาดอะไรไหมวิ่งลำบากไหมเนี่ย
今のところは大丈夫、ない。
ตอนนี้ยังไม่เคยครับมา
เอา
วันเกิดมา20หรือมีเมียมา20คน
この20番は何の意味でしょうかね
10番は、年齢20歳。
อายุครับผมอายุ 20ปีครับ
そう。
รถหล่อเปิดเครื่องได้ไหม
少しエンジン見ても大丈夫ですかエンジン
あ、これエンジンボンネット開かない。
เปิดไม่ได้ค่ะ
เปิดไม่ได้ไม่เป็นไรโอ้โห
エンジンはあっち、エンジンはあっちがすごい。
ไปดูคนนู้นไหมไปดูคนนู้นที่เขาอยากโชว์
エンジンはあっち。そう。そう、エンジンはあれ。エンジンはあれ。
ไปดู
คันนี้แต่งเหมือนมัสแตงว่ะ
เดี๋ยวนี่รถยี่ห้ออะไรผมยังดูไม่ออกเลยอ่ะ เดี๋ยวเรียกเจ้าของเข้ามาดู
มาแล้วเจ้าของ
こんにちはオーナーさんですか
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพวกนี้เป็นอะไรวะเปิดตัวต้องล้มทุกคนบ้าปะเนี่ย
สุดยอด
こんにちはお名前は
รถ
細い。
細井さんค่ะ
โอโซย
นี่แต่งแบบไหนนี่โบโซสุกุหรือเปล่า
このようなデコレーションの車は暴走族だと言いますか
อ๋อ そうそう
ใช่ค่ะ
แบบนี้นี่เองเอาถามตรงๆเลยนี่มันรถยี่ห้ออะไรเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าตา
何メーカーの車ですか
Toyota。
Toyota。
อ๋อนี่ Toyota เนี่ย
รุ่นไหน
เซริก้า
セリカ。
เซริกา
ปีอะไร
50年。
50ค่ะ
โอ้โห1950เมื่อกี้1949 1950นี่เอาจริงๆนะฮะน้องๆที่ดูอยู่เนี่ย อายุเนี่ยประมาณเท่าคุณปู่เลยนะ
ค่ะ
คุณปู่เลยนะไม่ได้แก่
นี่คุณ ปู่ยังไม่อยู่เลย 50 เนี่ย
เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดูแล้วค่ะ
แก่เกิน
50 65 ปี
おいいね、これ、
65 ปีไง
これライト、はいはい。
บ้าปีนี้ 2012เอ้ย 2015
โอ้ จิ้นให้ดูนะคะ
โอ้โหแล้วข้างในดูเลยข้างในก็ทำสีใหม่หมดเลยอะกิ๊บกิ๊บ
エンジンはすべて取り替えたんですか？
取り替えてない。
อ๋อ取り替えてないです。
はい。
もともとの
綺麗にしただけ。
เครื่องเนี่ยค่ะไม่ได้เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่เลยนะคะเครื่อง
เครื่อง
นี่เครื่องเดิมเห
เดิมค่ะ
เดิม
รอ
เครื่องเดิมค่ะ
เครื่อง65 ปียังใช้ได้เหรอ
แต่เขามาทำโมให้มันสวยไง
ใช่ใช่
ใช่ไงแต่ตัวเครื่องเดิมอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยนี่มันคาบิลคู่นี่หว่า
こっちもお願いします。
ใช่ไหม
โอ้เจ๋งมากเลยอ่ะ
เออ
อ๋อโคคาโคล่ะ
อ๋อเขาแต่งให้เป็นเชอรี่
これ30年前。
โค้กนี้นะคะ30 ปีที่แล้วค่ะ decoration ですね
そう。
อ๋อ
อ๋อ
レトロ japanese。
レトロ Japanese ธีมก็คือเป็น retro Japanese ค่ะเมื่อ30 ปีที่แล้ว
で、昔の40年前のパーツ全部。
โอ้ข้างในเนี่ยนะคะเป็น part เดิมตั้งแต่เมื่อ40 ปีที่แล้วค่ะ
โอ
โอ้เดิมๆเลยอ่ะ
้ บ้าเอ้ย หามาได้ยังไงวะ
สองเลย
โทษนะฮะนี่ล้อหรือหม้อข้าวครับผม
レーシングタイヤ。
ลึกไปไหนเนี่ย
ออฟเซ็ตล้อเท่าไหร่
タイヤのオフセットはどのくらいですか？
12J。
12 インチ
12 เหรอ
12
12 นิ้วเองเหรอ
อ๋อ
เป็นสำหรับ racing อะค่ะ
อ๋อ
ใช่นี่ยาง slick ยาง slick
อ่ะเขาอยากให้ดูคันไหนต่อ ถามเขา บอกเขา
次はおすすめの車はどれでしょうか？
โยนกันไป
おすすめ72番。
72 ค่ะ
คือเมื่อกี้คันนั้นเขาโยนไปคันนี้อ่ะคันนี้โยนไปคันนู้น คันนี้โยนไปคันนู้นเอาไป
こんにちは。
โทษนะเขาใส่เสื้อเหมือนกับคนเมื่อกี้เขาใส่เสื้อเหมือนกันคืออะไรอ่ะ
あ、そういえば、これはみんなのグループの名前ですか？
そうですね。
グループ名は何でしょうか？
ミトレーシングの人です。
ドルシェ。ミトレーシング。
ええ。
ミトレーシング。
อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้รถอะไร รถอะไร
これは何のモデルの車でしょうか？
รถอะไร
スカイライン。
スカイライン。
สกายไลน์
オーケー。
メーカーは
นี่ไง
日産。
日産。
นิสสันสกายไลน์
やっちゃえ、日産。
แต่นี่ยังเป็น
日産。
ยังขอโทษนะยังเป็นดัสสันอยู่อ่ะ
เออรุ่นเก่า
คือก่อนเป็นนิสสันก็คือเป็นดัสสันไง
อ๋อ โหก็นานมาก 30-40 ปี
มาเปิดเครื่องโชว์ละเปิดเครื่องโชว์72 มา
じゃあエンジンお願いします。
เหงา
โอ
เหงาเห้งา
นี่ไงดัสสัน
ว้า
นี่คืออะไรอ่ะ
ラッパー。
นี่คืออะไรอ่ะ
แต่
แต่นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยไม่รู้
ก็แต่รถเลยแหละ
鳴らしてもらえません。
แต่รถเลยเหรอ
แต่รถเนี่ยแต่รถเนี่ยนี่แต่รถแน่นอน
เดี๋ยวให้เขาลองเปิดให้ฟังนะคะ
เย็ดแน่ แต่เป็นเพลงกวนตีนสัสๆคือบีบแต่ทีเดียวแม่งมาเป็นทำนองเลยตื้อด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 ื้อ ดื้อ
Happy Birthday เหรอเพลง Happy Birthday อ๋อเอาไม่ได้มาเจนต้าฮะ
ไม่ใช่ เป็นคลาสสิกอ่ะ ไม่ใช่ฮะ เฮ้ยแม่งคิดได้ไง
ないない。
ปีอะไรปีอะไร
วะ
何年の車ですか？
52年。
52ค่ะ 1952
โอ้โห 60 กว่าปี
เฮ้ยเดี๋ยวไฟหน้าทำไมมีข้างเดียววะ อันนี้ไปไหนวะ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยจริงเหรอ
อันนี้ไม่มีไฟหน้า
あ、ライト片方だけですね。
ทำไมมีข้างเดียวอ่ะ
このカバーを取ればライトが出てくる。
อ๋อ อ๋อให้เอา cover อันนี้ออกก่อนแล้วเดี๋ยวไฟมันจะโผล่มาเขาบอก
ฮะ
อ๋อ cover นี่ไงนี่ไงมันติดน็อตอยู่ไง
ผู้ภาษาคนไทยก็คือทำไว้ให้หมาถามนะครับผมแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก
แล้วเมื่อกี้ใครถาม
กูนี่แหละ
นี่เบาะใหม่ใช่ไหม
中はもう取り替えた
中はそのままですよ。
ของเก่าค่ะ
อ๋อเบาะเดิมแต่จะหุ้มใหม
หุ้มใหม่ทรงเดิม
่ เออสวยสวยจริงสวยมาก
เขาแต่งไปทั้งหมดกี่บาทเขาแต่งไปทั้งหมดกี่บาท
500万ぐらい。
5 ล้านเยน
5 ล้านเยน
5 ล้านเยนเฉพาะแต่งไม่รวมตัวรถ
เดคอเรชั่นだけใช่ใช่
ล้าน5 บาทล้าน5 แสนบาท
1.5 ล้าน
ค่าแต่งนะฮะ
ค่าแต่ง1.5 ล้านโอ้เอาเฮียส่งไปคันติดกันฮะ
ให้อันนี้เจ้าของรถนะคะโอนาไมวะ
อ๋อ
お名前、直樹塚本。
ชิกาโมโตะ
はい、塚本。
รถอะไรครับเนี่ย
モデル、マツダ、マツダ。
มาสด้า
มาสด้าอ๋อ
マツダセイコー、マツダ。
มาสด้า
รุ่นอะไรครับ
มาสด้าโมเดลは
モデル 52年。
1952ค่ะ
え
มาสด้า 1952
タイプは車のタイプ
えタイプ
เออรุ่นไหน
わかんない。
マツダの何
มาสด้า GT เหรอ
マツダのRX3。
อเล็ก3
Alex 3
RX3。
อ่ะฮะ
1952
แย่ใช่
โอ
あお
้
เราดูมาหลายคันแล้วเครื่องของรถญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปิดมาเนี่ยเครื่องเขานิ่งทุกคัน อยากอ้าวดูขอรูปเลโกะดู
อ้าว
ขอดูเครื่องหน่อยขอดูเครื่องหน่อยนะยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ขอดูเครื่องหน่อย
จีนโปเลียน
อันนี้นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านมลพิษของเมืองนี้นะฮะตอนนี้เขามาดูว่า
ครับผมมาตรวจสอบครับ
รถว่าเนี่ยซีซีเนี่ยมีมลพิษขนาดไหนนะครับผม
อ๋อโอเค
แต่เราไม่คุยกับเขาเพราะว่าคนละคิวกันนะฮะ
อันนี้แล้วเขามาทำอะไรฮะ
เดี๋ยวใครวะ
ใครวะ
เก่าใช่ไหม
เครื่องอะไรเครื่อง
เอ๊ะรถどのタイプのエンジンですか
これロータリーエンジン。
ロータリー
ワンロータ
One rotor two rotor อะไร
ツーローター。
อ๋อคือตัวนี้เป็นรถแข่งสมัยก่อนนะคุณ
อ๋อ two เออ
60 ปีที่แล้วเขาเอารถคันนี้มาแข่งกันในสนามจริง เครื่องเป็นแบบโรตารี่
おすすめの車はこれです。
ยาเมืองありがとうございました
มา
チーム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 。
อันนี้เป็นชื่อทีมเขาค่ะอิตาซูระ
ดูกัน
Racing
แล้วดู
ฮิรายามะซังนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้
ชอบหัวเกียร์มากเลยหัวเกียร์เฮ้ยเดี๋ยวถามก่อนรุ่นอะไรนี่คือยี่ห้ออะไร
ครับ นี่รถอะไรอ่ะ
この車のモデルは何ていう車ですか
マーク2。
Mark II
มาร์คทู Toyota มาร์คทูเหรอ
Mark II Toyota のMark II
เฮ้ยมั น Toyota มาร์คทูมีเก่าขนาดนี้เหรอผมเพิ่งเห็นแบบ
何年ですか
20 ปีอะไรเงี้ย
น่าจะเป็นช่วงยุค 80 นะคะ ยุค 80
เฮ้ยไม่เคยเห็นจริงๆคันนี้ไม่เคยเห็น
ดูภายในเขาก่อนคุณ ดูหัวเกียร์ ดูหัวเกียร์ฟุ้งฟิ้งมาก พวงมาลัยโมครับเป็นวงเล็กนะฮะ
ครับ
อยากเปลี่ยนหัวเกียร์เป็นงี้มั่ง
ไอเนี่ย
อั
น่ารัก
นนี้คืออะไรฮะ
นี่อะไรวะ นี่อะไรวะ
อันนี้คืออะไร
นี่อะไรวะ
何でしょうか
เกียร์
อ๋อรู้แล้วนี่ท่อบารากุท่อบารากุ
ไม่เกียร์ อะไร อ๋อ โอ้แ
ท่อบารากุ
อบดูมะละกูในรถเหรอ
ในขณะที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นี้นะครับผม
ครับผม
ทางด้านขวาของคุณผู้ชมก็จะมีคุณตอรอคุณตอรอก็มาอยู่ข้างๆเราเนี่ย
ครับ อ๋อเราก็เดินผ่านเขา เออ
เขาก็หลบเขาก็หลบตำรวจเริ่มมาเยอะแล้วตำรวจเริ่มมาเยอะแล้วความจริงเลโก้ขายดีครับเลโก้ขายดีมากสีเขียวคันนู้นเลยสีเขียว
สีเขียวไปแล้วเร็ว มาเยอะ เราก็แต่งตัวมาดีนะทำไมไม่มีใครถ่ายรูปกับเราเลยวะ มาถ่ายกับเลโกะอย่างเดียวเลย
สีเขียวคันสุดท้ายสีเขียวคันสุดท้ายต้องบอกว่าวันนี้มาเป็นโหเกือบ30คันคุณผู้ชมแต่ตำรวจมาก็เป็นเรื่องเลยล่ะ
เยอะจริงๆนี่นึกว่ามอเตอร์โชว์
นัดกันมาเพื่อรายการเรานะฮะนี่คันนี้ก็ไม่ธรรมดาโอ้โห
คันนี้เหรอ โอ้โห
เห็นแล้วฮะเห็นเป้าหมายแล้วฮะ
น่ารัก
คือยังไงก็สุดตามายังไงก็ต้องสัมภาษณ์อ่ะเนี่ยคันเนี้ย
ฉันชอบมันเดียว
สุดยอดเลยเนี่ย คันเนี้ย
ผู้สูงอายุ
ไม่ใช่คันนี้
นี่ อ่ะ
คันนี้
อ๋อคันนี้เหรอโทษ
คันนี้โอ้จะบ้าแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ท่อ
ต้นหอมต้นหอม
เนี่ยเห็นปุ๊บทุกคนต้องอุทานเป็นคำเดียวกันเลยท่อมึงเหรอ
เฮ้ย
ต้นหอม
เหมือนต้นหอมอ่ะมันน่ารักอ่ะดูยึดแบบโคตรดิบ
นะคะ
โอ้โคตรโหด
เจ้าของรถอยู่ข้างในแล้วค่ะ
สปอยเลอร์สุดตีน
คือคันนี้นะฮะ อ้าวเจ้าของรถอยู่ไหนเนี่ยอ้าวอยู่ข้างใน
คุยโทรศัพท์อยู่อ๋อ
คุยกับเมียอยู่ ติงอ่ะ
มีฟันยื่นอีกแล้วตะกี้เขาเรียกว่าฟันยื่น
เฮ้ยรถสีเดียวคุณเลย
ใช่
สีเดียวรถคุณเลย
มีคลาส
อ่ะคุณผู้ชมขออนุญาตใช้เท้านะฮะลองดูรองเท้า มือแล้วกันมือพอดีหนึ่งฝ่ามือ
ประมาณนิ้วครึ่ง รถสูงนิ้วครึ่งบ้านเราปากซอยมึงตายแล้วนะ
วิ่งไม่ได้ครับจอดโชว์ได้อย่างเดียว
โทษนะฮะโทษนะฮะดูล้อครับ
ครับ
ล้อเนี่ยเอาข้าวใส่เนี่ยหุงได้เลยนะมึงมีหม้อข้าวแล้วชัด
ครับ
บ้าจริงเชียว
หายากนะคุณ
อ๋อนี่เหรอของหายากเหรอ
หายากหายากนี่
นี่หายากเหรอ
ไอ้เหี้ยหายาก
โอ้ยโอ้ย
อ้าว
มุ้งวิ่งใส่แบบใส่เกล็ดอะใส่เกล็ดอะ
ส้มมุ้งมิ้งอะน่ารัก
แต่สุดตีนจริงคือนี่เรียกว่าสปอยเลอร์หรือเรียกว่าชั้นวางหนังสือดิ
เข้ากับเล็บฉันเลย
เรียกว่าอะไรดีวะ
นี่อยู่แถวนนทบุรีนะเนี่ย
ทำไมอะ
ปากเกร็ด
อ๋อ
โอ้โห
เดี๋ยวอันเนี้ยเกล็ดเข้าใจแล้วปากเกล็ดมาจากไหน
ครับผม ครับผม มันอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่คือปากเกล็ดอ๋อปากเกล็ดอ๋อมุกคนหน้าตาดีแฮ่
ปากเกร็ดใช่ครับ
はい、どうも。
はい、お名前は？
はい。あ、カズボーイです。
Toyota の何モデルですか？
コロナマーク2。
コロナマーク
โคโรนามาร์ค
โคโรนามาร์คทรูแต่งสไตล์ไหนเนี่ยแต่งสไตล์ไหน
な何テーマのデコレーションですか？
テーマ
テーマは。
俺あれなのよ。八百屋。
八百屋。
うん。
ああ、
ベジタブル売ってんのよ。
なるほど。คือบ้านเขาอะเป็นคนขายผัก
อ๋อ
เป็นคนขายผักแล้วก็เป็นแบบ
vegetable
ร้านขายของชำ
อะไร
キャロットオレンジ。
เป็นแครอท
แครอท อ๋อแครอท
อ๋อนี่คือแครอท
มานี่ก่อนเลยมานี่ก่อนเลยเคลียร์นี้ก่อน นี่คืออะไร
これは
ต้นหอมใช่ไหม
何のイメージに作ったんですか？
ネギ、ネギ、
ネギนั่นแหละค่ะต้นหอมค่ะ
ネギ。
แล้วมันทำให้รถคุณวิ่งช้าเร็วขึ้นไหมหรือว่าเกี่ยวไหมกับการวิ่ง
เฮ้ย
でこれをつけたことでなんか速さに影響ありますか？
ない。
ไม่มีผลเกี่ยวกับความเร็วเลยค่ะ
อ๋อ
มันช่วยวิ่งเร็วขึ้นไหม
速さに影響ありますか？
ない。遅くなる。
あ、遅くなる。
うん。
ทำให้ช้าลงค่ะ
เห็นไหมผมบอกแล้วมันผิดหลักมากเลยอันนี้คือรถที่เขาใช้ชีวิตประจำวันจริงเหรอ
思いだけ。
で普段これで運転してますよね。
このまま。
おお。
แม่เขาว่าไหมเขาแต่งเงี้ย
でお母さんに怒られないですか？
怒られます。
โดนโกรธค่ะ
ว่าแล้ว
แม่ ว่า
ยอด
ให้เขาส่งต่อไปหารถเพื่อน
じゃあ次のおすすめの車1台紹介お願いします。
おすすめ？
はい。
じゃあこれじゃない？Toyota だし。
ブルーの？ありがとうございます。
เจ้าของอยู่ไหนเจ้าของ
こんにちは。お願いします。
มาแล้วมาแล้วสะดุดล้มหรือเปล่าสะดุดล้ม
はい。お名前は？
番長。番長。
番長さん。
บรรจงสร้าง
อ่ะนั่นแหละนะ
อ๋อ
นี่รถเขารุ่นอะไรเนี่ยเหมือนฉลามเลย
何モデルの車ですか？
Toyota ソーラ。
Toyota ソーラ。
อ๋อนี่ Toyota โซเลอร์ โอ้โหไม่เคยเห็นเหมือนกัน
หน้าแบบ
โซเลอร์เนี่ยเราเห็นแต่ตอนที่เป็นเล็กซัสที่เข้ามาบ้านเราแล้ว
ประมาณปลายยุค70ค่ะ
โอ้โหโคตรเก่า
ブルーにしたのはどんな理由ですか
爽やか
สีฟ้ามันเป็นสีที่สบายตา
ชอบ
มาดูข้างหลังดีกว่าคุณเล่นมาทั้งแผง
ขอโทษนะฮะอันนี้ฝากระโปรงหรือ windsurf
กำลังจะบอกเลยขึ้นไปเล่น windsurf ได้ไหม
これは何のためですか
空を飛ぶためです。
เพื่อจะได้บินขึ้นฟ้า เพราะนี่คือท้องฟ้าไง
ชาลามาดิชาลา
ดูข้างล่างนี่ทำไมต้องงออย่างเงี้ยเพื่ออะไรอ่ะ
直せますかこれ。直せる
直せるよ。
เดี๋ยวเขาคงไปเคาะเองอ่ะ
อ๋อไม่ได้ว่าแนวอะไร
偶然です。
ก็มันเป็นของมันเองมันบังเอิญ
อ๋อเหรอออกกลายเป็นเท่นะ
ข้างล่างอีกชิ้นหนึ่ง
พังด้วย
นี่คือไว้ทำอะไร โอ้แล้วขอโทษนะฮะจะไม่พังได้ไงฮะ มือผมยังสอดเข้าไปไม่ได้เลยอ่ะ
空を飛ぶためです。
โอ้ เขาติดเพื่อให้บินขึ้นท้องฟ้าได้
โอ้
เยอะนะ
อยากจะบินอย่างเดียวเลยไม่ซื้อเครื่องบินไปเลย
สติ๊กเกอร์นี่อะไรบ้างวะเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นสติ๊กเกอร์ของอิบาราคิหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่ก็คือมีของหลายที่มารวมกันหมวดซาคือเดสกะใช่ค่ะเป็นของชมรมแต่งรถต่างๆค่ะ
ไอ้นี่ออกแนวไม่สัมภาษณ์มาออกแนวยืนหลีเลโกะอย่างเดียวเลยดูหน้ากระลิมกระเหลี่ยเลโกะมาก ตอนนี้คุณผู้ชมสังเกตด้านหลังผมนะฮะตำรวจเริ่มครอบคลุมแล้วนะฮะตอนนี้เราเหลือเวลาอีกไม่เยอะนะฮะเพราะว่าสังเกตด้านโน้นรถใหญ่มาแล้วจอดกันยาวแล้วฮะ
ตำรวจ 3-4 คันแล้ว
ตำรวจมาเรื่อยๆฮะ
อันนี้ไม่ได้ตำรวจ
ได้คัน
ที่เราเชิญมา
ไม่เกี่ยวครับอันนี้เขาจะมาจับครับผม
อ้าวโห นี่ร้อนแรง
ม่วงลายให้โอ้ได้ใส่
โอ้ โห บอกเขาว่ากล้องไม่ทันล้มอีกรอบนึง
取れなかったねもう一度
もう一回
ทำด้วย
ก็ไปแกล้งเขา โอ้โห
อะไรของคนที่นี่วะเนี่ย
สุดยอดจริงๆฮะ
โอนามาเอวะ
โอツキです。
โอツキ
大ちゃんです。よろしくお願いします。
ไดจังชื่อเล่นไดจัง
この車
รถอะไรอ่ะ
タイの人に売る。
あこれから
How much?
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวจะขายให้คนไทยอ่ะจะซื้อราคาเท่าไหร่
เฮ้ย
売る売る
ขายเท่าไหร่อ่ะ
いくらで売りたいですか
日本円で120万ぐらい
ก็ประมาณ1,200,000เยน
บ้า400,000เดี๋ยวกูกดตังค์ให้เลย
120万เนาะ
สงสัยร้อนกัน
これソーラ
โซล่า
นี่ก็
มันตะกี้
โซเลอร์
Toyota ソーラソーラ
สวย
แม็กดาวแม็กดาวสวยมากเลยนี่
นี่คือแม็กเวิร์กของแท้เหรอ
いやオリジワークのそうワークのホイール
เป็นของเวิร์คค่ะ
Equip Work
ワークのホイール
โอ้ยเจ๋งมากไม่เคยเห็นน่ะ
เขาแบบมีกลุ่มเพื่อนมาขนาดนี้เขาปาร์ตี้ไปขับไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ่อยไหมมีไหม
もうみんな同じサークルですね。
そうサークル
まあよくまあみんなで旅行行ったりしてますか。
みんなで走りに行ってます。
ก็วิ่งด้วยกันบ่อยๆค่ะ
แล้วทุกทริปอย่างเงี้ยทุกทริปอย่างเงี้ยจะมีตำรวจมาคุ้มกันตลอดเลยไหมทุกทริปแบบเนี้ย
止まってるとこにねたまに来る。
อ๋อ
来るけど見てるだけ。
คือถ้าเกิดว่าจอดรวมหมู่กันเยอะๆเนี่ยบางทีก็จะมาแต่ว่าก็แค่ดูอยู่ห่างๆแหละไม่เข้ามาทำอะไรหรอก
แล้ววันนี้ก็สรุปว่าไม่มีอะไรนะคิดว่าไม่มีอะไรนะ
今日は何も多分帰ってくださいってこと。
ก็เดี๋ยวก็คงจะไล่ให้พวกเรากลับมาแหละ
เพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดถูกไหม
特に何もしてないよね
何もしてない大丈夫。
うるさ。
しないし
ใช่ใช่ใช่
เขาบอกตำรวจไม่ดุ
ตำรวจที่นี่ไม่ดุ
ไม่ดุ仲いいですか仲いいみんな
みんな仲いい
ใช่เขาสนิทกันกับตำรวจ
สังเกตนะฮะตอนนี้ด้านหลังเรานะครับโล่งไม่มีรถเหลือแล้วนะครับ
ครับ
สู่
อ้าวไปไหนกันหมดอ่ะ
ตำรวจไปก็จับเข้าคุกหมดแล้วครับผม
จะบ้าแล้วครับ
โอเคมาถึงประเด็นนิดนึงที่เราได้เห็นรถแต่งญี่ปุ่นไปก็จะเห็นว่าคุณผู้ชมนะฮะจะแตกต่างจากรถแต่งบ้านเราเยอะพอสมควรคุณแดนนี่ในฐานะที่คุณเนี่ยคร่ำหวอดทางด้านวงการของพริตตี้มอเตอร์โชว์อะไรต่างๆ
เฮ้ยไม่ใช่ฮะรถสิครับรถ
วงการมอเตอร์โชว์ครับผมเป็นไงฮะเห็นรถแต่งของญี่ปุ่นกับของไทยต่างกันยังไง
ก็เอาจริงๆคนไทยก็มีแต่งแบบนี้บ้าง
มีเหรอ
มีบ้าง
ต้นหอมเนี่ยนะ
เอาต้นหอมนี่หายากมากฮะญี่ปุ่นเนี่ยเน้นสีสันนะคุณเห็นนะสีสันแต่ละคันเนี่ยโอ้โหมาแบบเป็น glitter เป็นอะไรที่แบบวุ้งวิงฟุ้งฟิงมากเลย
อย่างไอ้รถผักเนี่ยผมก็รู้สึกว่า <laughs> บ้านเขาขายผัก เขาเลย create ว่าเฮ้ยกระจังซุ้มล้อเป็นแครอท ท่อเป็นต้นหอมไอ้ข้างหลังเป็นแบบมาจาก
เป็นรูปดาว
รูปดาวอะไรคือเขาแบบ
แล้วรถเป็นสีเขียวไงสีผัก
ไอเดีย
แล้วไม่ใช่ว่าติดแล้วเร็วขึ้นนะติดแล้วรถแล่นช้าลงอีก
เนี่ยผมบอกเลยนะเดี๋ยวผมกลับไปเมืองไทยเนี่ยผมจะไปสั่งให้ช่างทำท่อบ้าง
เอาไงอ่ะ
คือ อย่างผมเล่นดนตรีไงเดี๋ยวผมจะทำท่อข้างหลังให้เป็นท่อแบบขึ้นมาเป็นไมค์ขาไมค์
อ๋อขา
แล้วมีหัวไมค์อยู่
อยากลองขับรถแบบนี้ดูบ้างนะ มันน่าจะแบบว่ารู้สึกแบบแปลกใหม่อ่ะ ปกติขับแต่รถเรียบๆไง
เมื่อคืนเนี่ยผมไปเที่ยวอยู่ที่ชิบูย่า มีรถแบบ American car เปิดประทุน 10 กว่าคันก็นัด meeting เหมือนกัน ก็วิ่งอยู่ทั่วชิบูย่าเลย เป็นแบบพวก low rider
เสียงไม่ดังใช่ไหมคะ
อ๋อ low rider เด้งเด้งเด้ง
ดังด้วยเหรอ
low rider
เด้งเด้งเด้งกันหมดเลยนี่ก็เป็นรถแบบแต่งแบบอเมริกัน แต่ถ้าแบบเนี้ยเขาเรียกแบบ old school ญี่ปุ่นเลยนะ
แปลกเนอะขนาดใน Tokyo ยังทำได้เลยอ่ะ
ก็สนุกสนานกันไปเมื่อวานวันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์นะก็ออกมา meeting กันก็ถือว่าเป็นรถแต่งที่สนุกสนานแต่ผมชอบอย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่จะชอบใช้เครื่องเดิมกันนะ รถเก่า 40-50 ปีเงี้ยเครื่องเดิมอ่ะอาจจะมี modify นิดหน่อยแต่เดิมเดิมคือวางเดิม
แต่เนี่ยบอกเลยว่าคือเราก็ไม่รู้ตอนแรกที่นัดกันไว้เนี่ยคือนัดแค่ว่าเขาจะมารวมตัวเพื่อรายการเราตรงนี้คือจุดพักรถบนทางด่วนซึ่งพอมาจอดรวมกันเยอะก็อย่างว่าคุณตรตำรวจมา
ให้เคลียร์ทางเพราะมันเป็นที่จอดรถสาธารณะ
ไฮเวย์
เดี๋ยวเผื่อ
เขามาเตือนเฉยๆเขาไม่ได้ว่าอะไร
คือเผื่อคนอื่นเขาจะมาใช้บริการในสถานที่พักรถอ่ะมันไปเกะกะเขาก็เคลียร์กันไปก็เรียบร้อยไม่มีอะไร
ก็ยังดีที่จบด้วยดีนะคะ
ต้องบอกว่าเรียวมากๆเพราะตอนแรกเราคิดว่าอาจจะโดนจับหรือเปล่า
แต่ก็อย่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกแหละคือจริงๆไม่ได้ผิดอะไรแต่มาเตือนก็ให้ความร่วมมือกันไปก็ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่ของเขา
ครับ
ส่วนพวกเราก็ทำหน้าที่ของเราเพิ่มความสนุกสนานให้คุณผู้ชมแบบนี้เรื่อยๆนะฮะยังไงขอบคุณด้วยครับสำหรับ Toyota ครับขอบคุณครับ
แล้วก็เป็นโอกาสดีนะครับที่วันนี้นะฮะเราได้มากันที่นี่ได้ดูรถแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นบนทางด่วนมีตำรวจมา story มากมายนะครับผมอยากให้ตำรวจมาอีกก็บอกเรานะครับเราจะหาเรื่องเฉียดตำรวจอีก
โอ้พอแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวไปเราขึ้นรถดีกว่า
ตำรวจยังอยู่ไหมเนี่ย
ตำรวจ ชีวิตเราต้องเร้าใจ Corolla Altis S Sport
ก็ถือว่า
มาดิบ
ใครที่จะมาไอ้ที่นี่นะมึงต้องหาอะไรกินไว้เลยอ่ะบอกไว้เลย
ดงดิบมากดูดิดูข้างๆดิโอ้โห
เอา
ฉันหลับแล้วก็ตื่นถึงเลย
มันอยู่แถวไหนคุณชี้ให้ดูดิ
ขอผมดูก่อนนะเมื่อกี้
เปิดเนโชหน่อย
ผมมันอยู่ตรงไหนต้องใช้เทคโนโลยีในการช่วยนะฮะโอ้ตะใกล้
ตรงนี้
เรานั่งขึ้นมานี่เกียวโตอยู่แค่นี้
เรานั่งมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามานอนแถวนี้นะเรานั่งมาพอเราถ่ายเสร็จแค่เทปเดียวแค่20 นาทีกว่าๆเนี่ยยังอีกแกจริง
แกจริงๆเลยเหรอ
ไม่ใส่เหี้ยอะไรเลยเนี่ยเห็นปะเนี่ยไอเลโก้ไปเดี๋ยวได้เลยร้อนไม่เหี้ยแต่ข้างบนก็หนาว
เอาอะไรวะ
เขาห้ามเด็กผู้ชายอายุเกิน10 ขวบเข้า
อ้าว
เด็กผู้ชายเกิน10 ขวบถ้าเป็นมีวุฒิการศึกษาไหมว่าห้ามต่ำกว่าหรือสูงกว่าอะไร
10 ขวบน่าจะประมาณป .4
ห้ามป .4 เข้า
ไปซะแล้ว
เอาเดี๋ยวฮะคุณผู้ชมฮะ
เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า
เรโกะไม่รู้ครับว่ากระจกด้านนี้โอเคด้านนี้ฝ้า
ด้านนี้
ข้างบนอ่ะใสวิ้งเลย
ใส
Kimochiii